ราคารายละเอียดสั่งซื้อสเปคไฟฉายอ่านใต้คลิปตรง description และ pin comment ได้เลยนะครับ นี่คือ Armytek Wizard C two WG Multi Flashlight ตัวนี้สั่งซื้อจากร้าน tactical thai dot com ผมมีลิงก์และราคาอยู่ใต้คลิปเป็นตัวเลขไปอ่านเพิ่มเติมตรงนั้นได้เลยที่ description และ pin comment นะครับ นี่คือไฟฉายถือติดเป้ ติดตัวคาดหัว หรืออาจจะติดจักรยานอะไรก็ตามแล้วแต่นะ แล้วแต่ เอ่อ accessory ที่เขาให้มานะครับ จะมี outdoor คาดหัวแบบนี้ ติดเอวเข็มขัดเสื้อเกราะ แปะกับตัวถังรถ หรือว่าการซ่อมรถนะครับ ติดกับสายเป้ หรือว่าจะเป็นคาดหัวในอุตสาหกรรม เป็น warm light กับ Green LED คือมีทั้งแสง warm ส้มอุ่นนะครับ รวมถึงแสงเขียวให้ใช้งานในตัวเดียวด้วย ซึ่งแสงเขาก็จะแบ่งเป็นแบบนี้นะครับ Warm light พันยี่สิบ lumens Green light สี่ร้อย lumens นะครับ แล้วระยะส่องคือ Warm light นี่คือ เก้าสิบเจ็ด เมตร แล้วก็ Green light ที่ หกสิบสาม เมตร Run time นะครับ นานสุดเมื่อใช้โหมดเบาสุดอยู่ที่ สอง เดือน หกสิบ วันโดยประมาณ ชาร์จ Magnetic ยู เอส บี Charger เป็นแปะตูดชาร์จนะครับ แล้วก็หน้าตาแบบนี้ No Hassle Warranty รับประกัน สิบ ปีจากผู้ผลิตนะครับผม ส่วนด้านข้างก็จะมีลักษณะการใช้งานเขาจะมีอะไรบ้าง เขาบอกว่า Hard Hat Mount เนี่ยต้องซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็ Hard Hat Mount อีกแบบหนึ่งที่ติดตรง shroud ด้านหน้ากับติดตรงขอบหมวกเนี่ยต้องซื้อเพิ่มต่างหาก แต่ว่าถ้าเป็น magnetic tail ท้ายแม่เหล็กนะครับ คลิปติดเข็มขัดแล้วคลิปสำหรับติดคาดหัวเนี่ย มันน่าจะมีมาให้แล้วนะครับ ก็ชื่อรุ่นคือ Wizard C two W G นะครับ W คือ Warm G คือ Green เนาะ Warm Green นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น three in one ใช้งานอะไรได้บ้างนะมามาดูกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นความความรายละเอียดนะความใส่ใจของผู้ผลิตคือบอกหมดเลยนะครับ โหมดอะไรกี่ลูเมนใช้ได้กี่นาทีกี่อะไร เขาบอกหมดเลยนะครับ ลงน้ำได้ สิบ เมตร ห้า ชั่วโมง กันกระแทก สิบ เมตร โหดสัตว์นะครับ โหดมากเลยนะสเปค โอเคนะครับ เปิดมาข้างในเราจะเจอกับถาดสีดำแบบนี้ ผมเคยรีวิว Armytek ไปหลายรุ่นแล้วนะครับ ถ้าพี่ๆอยากจะดูว่า Armytek ที่เคยรีวิวไปแล้ว มีรุ่นอะไรบ้างนะครับ ไปดูใน playlist Armytek ได้เลย Armytek เป็นแบรนด์ Canadian นะครับ แคนาดานะ แต่ว่าใช้ส่วนประกอบผลิตจากจีน ญี่ปุ่น อเมริกานะครับ แอล อี ดี วัสดุอะไรพวกนี้นะครับ ในนี้จะมีตัวไฟฉายพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับ มาด้วยมั้งน้ำหนักประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายคาดศีรษะซึ่งเป็นสายแบบ เอ่อเป็นยางรัดนะครับ คือ เดี๋ยวค่อยมาทำให้ดูแล้วกัน แล้วก็จะมีเป็น magnetic charge นะครับ แปะชาร์จตรงตูด สุดท้ายก็จะเป็นอะไหล่คือ O-ring กับคลิปเหน็บนะครับ ซึ่งปกติผมไม่ได้ใช้ไฟฉาย พวกนี้เป็นไฟฉายคาดหัวนะ ผมใช้เป็นติดตัวหรือว่าถือเอานะครับ ก็เป็นคลิปสเตนเลสตามนี้เลย โอเค เรามาดูกันที่ตัวไฟฉายก่อนนะครับ ตัวไฟฉายก็เป็นลักษณะทรง spray shape นะครับ ซึ่งจะเป็นแท่งแบบนี้ โดยจะมีแสงไฟหรือว่าตัว LED อยู่ด้านข้างของกระบอก ปกติเราจะเห็นด้านบนแบบนี้แล้วกดแล้วเปิดถืออย่างนี้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันจะออกด้านข้างแบบนี้นะครับ ด้าน side นะครับ โดย optical เขาจะเป็น beads surface นะครับ เป็นผิวเหมือนลูกปัด บางคนเรียก honeycomb มันเหมือนรวงผึ้งอะเนาะ ซึ่งอันนี้จะเป็น optic นะครับที่ช่วยในการกระจายแสงให้ออกไปกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ พร้อมกับ bezel stainless แล้วก็ตัวเลนส์ optic อยู่ข้างในนะครับ หน้าเลนส์ก็จะไม่ถูกกระแทกแน่นอน ส่วนปุ่ม control เปิดปิดอยู่บริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มยางโดมสีเหลืองสดใสเลยเห็นชัดเลย แล้วก็ด้านบนก็จะบอกว่าเป็น warm green light ก็คือเป็นแสงอุ่นบวกแสงเขียวนะครับ ชื่อรุ่นคือ Wizard C สอง WG Hot Surface แล้วก็มี serial number ส่วนของ body ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอย Anodized Type ทรี เป็นแบบ Ultra Matte Black คือดำด้านพิเศษนะครับ แม้ว่าจะไม่มีลายกันลื่นอะไรมากมาย แต่มันก็ด้านมากทำให้เวลาจับแล้วมันไม่ลื่นมือ ประกอบกับเวลาโดนน้ำโดนอะไรเงี้ย มันจะยิ่งฝืดขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้จะมีช่องรองรับคลิป หรือว่ารองรับ mount socket ที่ติดกับหมวก หรือว่าตัวอุปกรณ์ที่เป็นคาดหัว แล้วก็ท้ายก็จะเป็น magnetic induction เป็นแป้นชาร์จแม่เหล็กนะครับ สามารถจะใช้งานเป็น hand free light ได้นะครับ ก็คือวางกับโต๊ะโลหะ แปะกับเสาเหล็ก หรือว่าแปะกับวัตถุที่เป็นโลหะได้ก็แม่เหล็กก็แรงพอสมควรนะครับ ก็จะบอกว่าเป็น magnetic ยู เอส บี charger ตามนี้เลยนะครับ มีร่องระบายความร้อนลักษณะนี้ คราวนี้เราลองมาดูกันที่สายคาดหัวที่เขาให้มาบ้างว่าติดตั้งยังไงนะครับ มันก็จะเป็นซ็อกเก็ตแบบนี้นะครับ เราจะใช้งานเราเพียงแต่ดันตัวไฟลงไปในลักษณะนี้นะครับ อ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็นำตัวยางเนี่ยมาเกี่ยวด้านล่าง ล็อกไว้อีกทีหนึ่ง มันก็จะก้มเงยได้นะครับ ลักษณะนี้ บางคนบอกไม่ชอบนะครับ ลักษณะนี้ แต่บางคนบอกสบายมาก ก็สามารถจะใช้เป็นไฟคาดหัวด้วยการกดเปิดปิด อย่างนี้ แต่บางคนไม่ถนัดก็กลับด้านตีลังกาจากด้านนี้มาไว้ด้านนี้แทนปุ่มก็จะอยู่ด้านล่างแทนนะครับ แล้วก็สายคาดหัวก็จะเป็น elastic มีแถบสะท้อนแสงยืดปรับความกระชับตามขนาดศีรษะได้ตามต้องการเลยนะครับ ก็ถ้าจะเอาออกก็แค่ดึงแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลย ส่วนการชาร์จและการใช้งานก็คือหมุนฝาท้ายออกนะครับ ซึ่ง Armytek เองเนี่ยหลังๆก็จะมีระบบชาร์จแม่เหล็กมาแล้วด้วยนะครับ ตามนี้เลยเนาะ นะครับ ตัวของสปริงด้านในเป็นโครมมานะครับ ป้องกันสนิม แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่ให้มาในตัวนี้เป็นขนาดความจุ สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งไม่ขี้เหร่นะ ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ลิเธียมไอออน ตัวนี้เป็นหัวแบนนะครับ หัวแบนเลย เป็นสีฟ้าแบบนี้ ใส่ก็คือหันขั้วแบตด้านที่เป็น positive นะครับ บวกเนี่ย ไปทางด้านบนนะครับ แล้วก็ปิดฝากลับเข้าไปในลักษณะนี้จะเห็นว่ามี O-ring ติดตั้งมา สอง เส้นแล้วนะครับ กันน้ำและฝุ่น ซึ่งตัวนี้กันน้ำได้ถึง สิบ เมตร ห้า ชั่วโมง โคตรนาน โคตรนาน โคตรโหดเลย แล้วกันกระแทก สิบ เมตร โหดมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแสงกันแล้วกลับมาดู ยู ไอ กันว่าเจ้าตัวนี้สั่งงานใช้งานยังไง ไปดูแสงกันก่อนครับผม ระดับ low ครับผม medium ครับ แล้วก็ high กว้างมากเลยเนาะ กินพื้นที่ แสงก็กว้างจริงๆนะครับ ผมลองปรับ low อันนี้เป็น strobe beacon นะครับ แสง warm นะ low medium ครับ แล้วก็ high กินพื้นที่กว้าง คราวนี้ปรับเป็นแสงเขียว เป็นเขียว low นะครับ มองไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ medium แล้วก็ high low mid high สี่ร้อย ลูเมนกับแสงเขียวโอเคนะครับ เรามาดูกันที่วิธีชาร์จเจ้าตัวนี้กันก่อนนะ แบตเตอรี่ติดตั้งมาข้างในแล้วนะครับ จะชาร์จก็คือต้องคลายฝาท้ายประมาณหนึ่งส่วนสี่รอบประมาณนี้นะครับ โดยประมาณเนาะ แล้วก็เอาแป้นที่มีแหล่งพลังงานเนี่ยแปะเข้าไปนะครับ ขณะกำลังชาร์จอยู่มันก็จะมีไฟเข้าลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นการพร้อมชาร์จ ถ้าไม่คลายฝา status มันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ นี่คือเขียวพร้อมชาร์จพร้อม go good to go เนาะ แปะเข้าไปแบบเนี้ยมันก็จะเป็นแดงกระพริบแบบนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นการบอกว่ามันไม่ชาร์จนะครับ ถ้าจะชาร์จคือต้องคลายฝาท้ายนิดนึงแบบนี้นะครับ แล้วค่อยแปะเข้าไป สักพักหนึ่งมันจะเป็นสีแดงนะครับ ก็ชาร์จไปเรื่อยๆจนมันเต็มมันก็จะหยุด อ่า มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวหรือว่าจะดับไป นี่คือวิธีชาร์จของเขานะครับ โอเค เรามาดูวิธีกดใช้งานกันครับ เจ้าตัวนี้คือเวลาคลายฝาคือเป็นการ lock out แล้วก็เพื่อทำการชาร์จใช่ไหม คราวนี้จะใช้งานนะครับ ลองกดดูมันจะเปิดไม่ติดนะ เพราะฝาท้ายมันคลายอยู่ เราขันฝาท้ายให้สุดนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเพื่อเปิดปิดนะครับ แสงล่าสุดที่ใช้งาน โดยแสงจะมีหลายระดับให้ใช้นะ กดคลิกเปิดปิด Memory นะครับ เปลี่ยนระดับความสว่างกดค้าง แสงก็จะเพิ่มความสว่างแล้ววนไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงจุดที่มันเป็นโหมดที่เป็น location beacon นะครับ กดคลิกอีกทีก็ปิด กดเปิดมาอีกทีก็จะเป็นการเรียกโหมดเดิมล่าสุดที่อยู่นะครับ โดยเจ้ารุ่นนี้จะมี ยู ไอ ไม่เหมือนกับ Wizard Pro หรือว่า Wizard C ทู รุ่นอื่นๆนะนะครับ ลองดูนะครับ เปิดปิดคือการคลิกเพื่อเปิดปิดแสงล่าสุดที่ใช้งาน ปรับโหมดความสว่างคือกดค้างนะครับ หลังจากที่เปิดแล้ว มันก็จะวนเบาสุด จนไปถึงระดับแรงขึ้นแรงขึ้น และก็อยู่ท้ายสุดคือโหมด Location Beacon นะครับ ซึ่งถ้าปิดอยู่โหมดนี้เปิดมาก็จะอยู่โหมดนี้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนการเรียกโหมด Ultra Low หรือว่า Moonlight เนี่ย ตอนที่ไฟปิดอยู่กดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งจนไฟ Ultra Low ติดนะครับ มันก็จะติดขึ้นมาที่ระดับต่ำที่สุดเลยนะครับ แต่ถ้าข้ามไปแล้วก็จะไม่มีโหมด Ultra Low ให้ใช้แล้วต้องเรียกใหม่เท่านั้นนะครับ คราวนี้ถ้าสลับไปเป็นแสงเขียวทำยังไง แสงเขียวคือเปิดขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วกด ดับเบิลคลิกนะครับ หรือปิดอยู่ก็ได้นะ แล้วกด ดับเบิลคลิก มันก็จะสลับระหว่างแสงเขียวกับแสง warm หลักนะครับ แล้วแต่เราใช้เลย ซึ่งแสง warm มันอยู่โหมดไหน มันก็จะจำโหมดนั้นด้วยนะ เนี่ยผมกด ดับเบิลคลิก off ก็ได้หรือ on ก็ได้นะ นี่ on ก็คือไฟเปิดอยู่กด ดับเบิลคลิกก็จะสลับไป warm ถ้าอยู่ warm กด ดับเบิลคลิกก็จะไป green นะครับ หรือว่าปิดอยู่แล้วกด ดับเบิลคลิกมันก็จะสลับระหว่าง green กับ warm นะครับ ซึ่ง green เองก็จะมีโหมดให้ใช้งานด้วยกันเหมือนกันเลยนะครับ กดค้างแต่ต้นจะเป็น ultra low green แล้วข้ามมาเป็น low mid high แล้วก็จะไป green location beacon นะครับ ซึ่งแสง green ก็พี่ๆก็จะเห็นเลยว่ามันกว้างนะครับ แสงเขียวของตัวนี้นะครับ สว่างสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย ลูเมนส์เลยนะครับ ถือว่าเป็นแสงเขียวที่แรงและกว้างมากนะครับ ส่วนแสงหลักก็ หนึ่งพันยี่สิบ ลูเมนส์นะครับ กด ดับเบิลคลิกแบบนี้เป็นการสลับ ซึ่งการ set up โหมดแบบนี้ถือว่า common sense นะครับ จำง่ายมากไม่ต้องกังวลเลย แล้วก็มันจะมีโหมด lock out function นะครับ กับโหมด strobe on off ด้วยเปิด strobe กับปิด strobe เดี๋ยวเรามาดูวิธีกดกันว่าทำยังไงครับผม อันนี้ก็คือเป็นการเปิดปิดด้วยการคลิกเปิดปิดนะครับ ปรับโหมดด้วยการกดค้าง ดับเบิลคลิกเปลี่ยนกรุ๊ปนะครับ เป็นกรุ๊ปอ่าเป็นแสงอื่น ก็จะเป็นแสงเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาดูวิธีใช้งานเจ้า LED ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นโหมด เรียกว่าโหมดอะไร <laughs> ผมจำไม่ได้ตะกี้ อ๋อ Strobe Mode นะครับ เปิดปิด Strobe Mode ทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม โอเคนะครับ วิธีตัดโหมด Location Beacon หรือโหมด Strobe ตะกี้นะครับ ไอ้โหมดเนี้ย โหมดเนี้ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่คือโหมด Strobe นะครับ เนี่ย เขาเรียก Strobe นะ มันจะเป็นการกระพริบ แต่ผมเรียกว่า Location Beacon ไม่เอาโหมดนี้ได้ไหมตัดออกเลยนะครับ มันจะมี Low Medium High เนาะ บวก Ultra Low หรือว่า Firefly หรือ Moonlight นะครับ ส่วนอันนี้คือ Strobe ก็คือมีทั้งหมด ไฟนิ่งมีทั้งหมด สาม ระดับบวก หนึ่ง ต่ำสุด บวกโหมดกระพริบนี้ แต่บางคนไม่อยากได้โหมดนี้ ไม่เอาได้ไหม เอาแค่โหมดไฟนิ่งได้ไหม ทำแบบนี้นะครับ ปิดไฟก่อน คลายฝาท้ายนิดหน่อยนะครับ กดสวิตช์ค้างไว้ หมุนฝาท้ายไปสุด แล้วคลายฝาท้ายอีกทีหนึ่ง แล้วมันจะเป็นนะครับ ลองดูเนาะ ผมคลายฝาท้ายแล้วนะครับ อ่ะ ขันก่อน นี่เปิดปิดปกติมันก็จะเป็นแบบนี้ ยังมีเนาะ แต่ถ้าผมไม่เอาทำยังไง ก็ปิดไฟก่อน คลายฝาท้ายนิดนึง กดสวิตช์ค้างไว้ ไปกลับ มันน่าจะไม่มีแล้วแหละ เนี่ยก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม แทน ไม่มีโหมด strobe ให้กวนใจแล้วนะครับ มี Ultra Low ให้ใช้ด้วย กดเหมือนเดิม กดค้างแต่ต้นเลย Ultra Low Low Medium High ไม่มี strobe แล้ว เช่นเดียวกันกับแสงขาวเหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีโหมด strobe มากวนใจแล้วนะครับ Low Medium High แค่นี้แหละนะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเอาไว้ดีแล้วนะครับ ก็คือทำเหมือนเดิม คลายฝาท้าย กดสวิตช์ค้าง ไปกลับ แล้วก็ไปอีกทีหนึ่ง คราวนี้ก็จะมีโหมด Location Beacon ให้ใช้แล้วนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ส่วนการล็อกเอาท์ก็คลายฝาท้ายแค่นี้นะครับ ไฟก็จะถูกตัดการทำงาน contact ไม่แตะกัน ไฟก็จะเปิดไม่ติดแล้ว ง่ายๆ แค่นั้นเลยนะครับผม นี่ก็เป็นวิธี setup ของเขานะครับ จำทุกโหมดเลยแม้แต่โหมดกระพริบนะครับผม ก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วครับ นี่คือ Armytek Wizard C ทู WG W คือ Warm G คือ Green นะครับ เดี๋ยวไปดูตัว ดับเบิลยู อาร์ หรือว่า Warm Red ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับผม ชอบมากเลย Armytek นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม HEBI RAIDEN out.